สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แรมเบต้าดอนเมืองนะครับ ก็ หรือศูนย์ซอนเทสนี่เอง แล้วก็พาเจ้าลูกรักคันนี้เข้ามาประเมินความเสียหายนะครับ จากการที่เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา ได้ล้มแปะข้างขวานะครับ ทำให้การ์ดแฮนด์หัก ก็เลยต้องเข้ามา recheck ว่ามีอะไรเสียหายเพิ่มเติมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรเสียหายกันบ้าง เดี๋ยวรอช่างเขาว่างก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะตรวจสอบให้ ครับใบประเมินค่าเสียหายก็ออกมาแล้วนะครับ ยอดรวมอยู่ที่ สามพันสามร้อย อ่า สามพันสี่ร้อย นะครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน แต่ต้องรออะไรนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็มี ไฟแฮนด์นะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยน เอาเปลี่ยนแฮนด์เลยครับ เปลี่ยนแฮนด์ทั้งชุด เปลี่ยนปลอกแฮนด์ เปลี่ยนการ์ดแฮนด์นะครับ แล้วก็ให้เขาเสริมตัวนี้ด้วย เพราะว่ามันขาดอยู่นะครับ ก็เปลี่ยนแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็โดนไปสามพันแล้วครับ <laughs> นี่ครับ น้องทองดี เดี๋ยวยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวจะไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายแล้วเดี๋ยวจะเอาน้องทองดีของเราไปล้างกันนะครับ อ่า แค่นี้นะครับ